อุตุประกาศฉบับที่สองฝนตกหนักถึงหนักมาก สิบเจ็ด จังหวัดพื้นที่รับฝนหนักวันนี้แนวโน้มฝน สิบ วันข้างหน้า สวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้จะเป็นวันแรกที่หลายพื้นที่จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาค จากการอัปเดตล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยของเราและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนเป็นฉบับที่สองแล้วซึ่งมีรายละเอียดสำคัญดังต่อไปนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ส่วนวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดสระบุรี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งเอาไว้ด้วย โดยเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไป นอกจากในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยซึ่งมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมกำลังอ่อนที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือ และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ยังส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนเพิ่มขึ้น ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ โดยลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องพบว่าหลายปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณประเทศไทยของเราจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจากนั้นในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องไปอีกในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงพัดนำความชื้นปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราประกอบกับมีแนวโน้มว่าร่องมรสุมจะเคลื่อนกลับลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยบางช่วงเวลาจะขยับต่ำลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลทำให้ในช่วงนั้นบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากรวมถึงอาจมีฝนตกแช่ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอันเป็นพื้นที่ที่แนวร่องมรสุมพาดผ่านต้องเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องจึงขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่ที่น้ำท่วมเป็นประจำส่วนการอัปเดตล่าสุดของพายุไต้ฝุ่นแลนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกมีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวโปรดตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในระยะนี้เอาไว้ด้วยจากที่เราได้ร่วมติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าดังกล่าวขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับฝนที่จะเพิ่มขึ้นกับฝนที่ตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่พื้นที่ใดที่ยังคงแห้งแล้งต้นไม้ผลผลิตทางการเกษตรยืนต้นเหี่ยวเฉาและเฝ้ารอฝนแอดมินและทีมงานขอให้ฝนไปตกไวๆค่ะ ซึ่งแอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้ทุกท่านจะนำข้อมูลต่างๆไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้ากันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ